พี่น้อง FC นะคะ กินอิ่มแล้วมาถ่ายทีหลังนะคะนู่นคุณแม่ คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณลูกนะคะ วันนี้มาเปิดคลินิกนะคะ มาแสดงความยินดีกับลูกชาย ลูกสะใภ้นะคะ เปิดคลินิกตรงข้ามนี่นะคะคลินิกหมอยิ้มนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหมอฮักยิ้ม
ฮักยิ้ม ฮักยิ้มบ่ได้
<laughs> ฮักยิ้ม คลินิกนะคะคลินิกทำฟันสวยนะคะทำฟันงามๆด้วยจ้า พี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะคะใครอยู่ไทยอเชียงราย
ก็มันปากมันอัน
มาได้นะคะที่เซ็นทรัลนะคะ
แม่มันก็ มา
เซ็นทรัลพลาซ่า
บอกแม่
ฮักซ่า
เชียงรายพลาซ่า <laughs> พูดไม่ถูก
แม่มันก็อ้วนอยู่
FC นี่พูดดีว่าแม่อุ้มทอบ
มันมาหันเนาะ
หือ
แม่อุ้ยก็มันก็คุยแม่มันนะ
FC ที่อยู่เชียงรายอยู่ที่ไหนนะคะ มีญาติพี่น้องนะคะ สามารถนะคะ มาที่เซ็นทรัลเชียงรายแล้วก็สาขาแม่สายอีกนะคะ แล้วก็ ราชภัฏนะคะ คลินิกอุ่นใจราชภัฏวันนั้นมีพี่สาวมาจากเมืองนอกนะคะ ก็ ถามนะคะเนาะพี่ทิพย์นะคะ ก็ถามว่าจะพาลูกชายมาทำนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำหรือยัง
แม่หายมันก็หายดี
วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
แม่
อร่อยมากนะคะ
แม่ทำมันก็ทำ แล้วตัวมัน
มาแสดงความยินดีกับลูกนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการทำบุญเลี้ยงเด็กนะคะ เลี้ยงอาหารเด็กนะคะ ร่วมกับคุณลุงคุณป้า
อันนี้เนาะ หรือว่า
<laughs> อันนี้คือเด็กจ่าย <laughs> คือเด็กจ่าย
ไง
ลูกชายเลี้ยง วันนี้ได้ทำบุญนะคะ ก็อิ่มบุญอิ่มใจเนาะค่ะ ก็ได้ร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กนะคะ กับคุณลุงนะคะ ผ่านพ่อใหญ่นิ่มนะจ๊ะโอนไปทางพ่อใหญ่นิ่มนะคะ ก็ดีใจสาธุบุญนะคะ อิ่มเข้าแล้วนะคะ มากับคุณแม่มากับลูกชายคนเล็กนะคะ <laughs> เท่าแก่เรียกอยู่ฝั่งโน้น มาจ่ายตังค์เหรอบอกอ้ายมาจ่ายตังค์เหรอ
ถามว่านี่เอ็มทำ
หึ
เขาว่าเท่าแก่น้อยใจ
ไว้ใจอ่ะ
เท่าแก่น้อยใจ
ตัวไหน
บอกคุณแล้วเรียบร้อยลูกจ๋าพอละอิ่มละ
คิดเงินหน่อยครับ ครับ
ต่อได้ปะ
คิดตังค์ครับ สแกนจ่ายนะ
มีสมาชิกในหินปีว่านะ
อ๋อ
มีก็
ถ้ามีบัตรสมาชิกจะลดเพิ่มเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะมีส่วนลด10%ลดให้ อ๋อเป็นโปรโมชั่นนะคะจะไม่ได้ลด
อ่าครับ
อ๋อ
สแกนจ่ายครับ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะลูกค้ามียอดตั้งแต่800 บาทขึ้นไปลูกค้าจะได้รับบัตรสมาชิกฟรีนะคะ ขอเบอร์โทรนะคะลูกค้า
063
063
592ครับ
592
89
89
2
อิ่มแล้วนะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มจังนะคะ ลูกชายเลี้ยงนะคะ มาแสดงความยินดีกับลูกเปิดคลินิกนะคะ FC ที่รักนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าไปกดไลค์กดติดตามช่องนะคะ คุณย่าของหลานนะ จันทร์หอมสตอรี่ FC พอตอ แล้วก็นะคะ ช่องนะคะ คุณย่าชอบม่วน คุณย่าชอบเล่านะคะขอบคุณมากๆ
จะเอา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
คนอื่นเลยก็